แค่ไหนก็ขอให้เขาสามารถทนอยู่ได้จนกว่าจะ เจอเจ้าหน้าที่เนี่ยเข้าไปเจอแล้วก็ขอเจริญเมตตาเผื่อเจ้าหน้าที่ทุกคน ให้เข้าไป ในการดำเนินกิจการงานช่วยเหลือกู้ชีพกู้ภัยกู้ชีวิตของคนเนี่ยให้เจ้าหน้าที่เองก็ปลอดภัย แล้วก็มีกำลังจิตกำลังใจในการเดินทางเข้าไป สามารถมีตา มีกำลัง มีปัญญาในการวางแผนอย่างรอบคอบในการเดินเข้าไป แล้วก็สามารถพาคนที่รอดชีวิตเนี่ยออกมาได้โดยเร็วทันท่วงทีสำหรับคนที่เสียชีวิตไปแล้วเราคงทำอะไรไม่ได้ไปมากกว่านี้ แต่ถ้าถึงที่สุดแล้วคน ที่ยังมีชีวิตอยู่ก็ขอให้เจ้าหน้าที่ กู้ชีพทุกคน สามารถมีสติสัมปชัญญะมีปัญญาญาณ มีอินทรีย์บารมีมากเพียงพอในการที่จะพา คนที่ยังมีชีวิตอยู่ออกมาได้อย่างรวดเร็วที่สุดเท่าที่จะสามารถทำได้ ออกมาอย่างไวที่สุดด้วยความปลอดภัย ก็ขอเจริญเมตตาเผื่อ ขอให้ มันเปิดทุกอย่างอะเนาะ ฟ้าเปิดแผ่นดินเปิดเหตุปัจจัยเปิดทุกอย่างให้เปิดเพื่อที่จะให้เจอผู้ที่ยังมีชีวิตอยู่ แล้วก็ขอให้ผู้ที่ยังมีชีวิตอยู่เนี่ยอดทนอดกลั้นต่อสิ่งที่กำลังเผชิญอยู่ในเวลานี้ ให้อดทนอดกลั้นต่อสิ่งที่กำลังเผชิญอยู่รอ คอยจนกว่าเจ้าหน้าที่กู้ชีพจะเข้าไปกู้ชีพ ในเหตุปัจจัยเหล่านั้นให้สามารถรอดปลอดภัยออกมาตามเหตุตามปัจจัยแห่งการกระทำทางกายวาจาใจอันสุจริตของแต่ละคน ตามบุญวาสนาตามบารมีที่ตัวเองทำมา ก็ขอ เจริญเมตตาเผื่อสถานที่นี้ถ้าหากมีเหตุปัจจัยอะไรปิดกั้นอยู่ก็ขอให้เปิดทางออกมีส่วนใดที่จะเป็นเหตุเป็นปัจจัยที่ให้ได้ยินเสียงหรือมีเหตุเป็นปัจจัยอะไรที่ทำให้สามารถได้ยินสัญญาณชีพของผู้ที่ยังมีชีวิตอยู่ก็ขอให้พบเจอโดยเร็วที่สุดเท่าที่จะสามารถทำได้ให้แสดงจุดมุ่งหมายแสดงจุดโฟกัสอย่างชัดเจนในการที่จะทำให้คนที่มีชีวิตอยู่เนี่ยแสดงจุดนั้นจุดอย่างชัดเจนแล้วก็ให้เจ้าหน้าที่กู้ภัยเนี่ยเข้าไปเจอในจุดคนที่ยังมีชีวิตอยู่ คนที่ยังเป็นศพอยู่เนี่ยขอให้เจอเป็นจุดสุดท้าย และขอให้เจอคนที่ยังมีชีวิตรอดอยู่ในปัจจุบันเพื่อที่จะได้ช่วยชีวิตได้อย่างทันท่วงที เพราะเนื่องจากว่าอยู่หลายวันก็ขาดน้ำขาดอาหาร การขาดน้ำเป็นอันตรายจะทำให้ไม่สามารถรอดปลอดภัยได้ก็ขอให้สามารถอดทนอย่างถึงที่สุดวันนี้เจ้าหน้าที่กู้ภัยจะเข้า พิชิตเป้าหมายให้ชัดเจนก็ขอให้ เจ้าหน้าที่ที่วางแผนกลยุทธ์ทุกอย่างมีปัญญา มีสติสัมปชัญญะ มีความรู้ความสามารถทักษะในการที่จะเข้าไปค้นไปหา เศษซากต่างๆที่มันยังไม่เซ็ตตัวดีก็อย่าให้มันเกิดเหตุอะไรที่ไม่ดีหรืออุบัติเหตุอุบัติภัยที่มันไม่ดีเกิดขึ้นในวันนี้เพื่อที่จะมีโอกาสในการช่วยเหลือ คนที่กำลังมีชีพอยู่ ออกมาโดยเร็วที่สุดเท่าที่จะสามารถทำได้ตามเหตุตามปัจจัยแห่งการกระทำของทุกๆคน ที่สะสมอินทรีย์บารมีของแต่ละคนออกมา ก็สุดท้ายนี้อาจารย์อนุโมทนากับพวกเราทุกคนที่ให้กำลังจิตกำลังใจเจริญเมตตา กันด้วยในช่วงนี้มีสติสัมปชัญญะ เจริญอานาปานสติ พยายามเจริญอานาปานสติแล้วก็เจริญเมตตาเผื่อเจ้าหน้าที่ในวันนี้คืนนี้ก่อนนอนรู้ลมหายใจเข้าออกดับนิวรณ์ห้า ให้กำลังจิตกำลังใจ เปิดตาเปิดใจเปิดสติปัญญาของเจ้าหน้าที่ให้ไปกู้ชีพได้อย่างทันท่วงทีเจอจุดที่ผู้มีชีวิตเนี่ยติดอยู่ แล้วก็เจริญเมตตาเผื่อคนที่ยังมีชีวิตให้เขามีกำลังเข้มแข็งรอคอย คนกู้ชีพเนี่ยเข้าไปวันนี้ให้ทำกันทุกคนเจริญเมตตาเจริญอานาปานสติละนิวรณ์ห้าแล้วก็เจริญเมตตาแบบที่อาจารย์เจริญเมตตาให้ฟังเมื่อกี้นี้ให้พวกเราทำกันทุกคนในวันนี้อย่างน้อยห้านาทีก็ยังดีเป็นกำลังใจให้กับเจ้าหน้าที่เป็นกำลังใจให้กับคนที่มีชีวิตอยู่และกำลังติดอยู่ในซากปรักหักพังตรงนี้อยู่ ก็อาจารย์ขอเจริญเมตตา มาที่นี่ก็จุดประสงค์ก็คือมาช่วยแล้วก็มาเจริญเมตตาในสถานที่นี้เพื่อที่จะ ให้มีเหตุมีปัจจัยในการที่จะเกิดเรื่องดีๆเกิดขึ้นครอบครัวที่แต่ละคนรอคอยความหวังว่าลูกตัวเองจะรอดญาติตัวเองจะรอดก็ขอให้สมความปรารถนาตามเหตุตามปัจจัยแห่งการกระทำของตน ความหวังที่ตัวเองตั้งหวังไว้ว่าลูกตัวเองจะรอดญาติตัวเองจะรอดก็ขอให้รอดสมดังความมุ่งมั่นปรารถนาตามเจตนาที่ตัวเองมุ่งมั่นตามเจตนาที่เจตนาที่ตัวเองตั้งใจไว้ก็ขอให้ผ่านพ้นอุปสรรคปัญหาเหล่านี้ให้กำลังใจทุกคนเนาะทางเจ้าหน้าที่หมอพยาบาล ตำรวจทหาร อาสาสมัครทุกคนมูลนิธิทุกมูลนิธิทุกคนที่มาร่วมกันเป็นอาสาสมัครร่วมกันมาขวนขวายในการช่วยเหลือภัยพิบัติในครั้งนี้เพื่อให้ผ่านพ้นอุปสรรคปัญหาไปได้ดีขอให้ทุกคนพบแต่ความสุขความเจริญที่สิ่งใดขอให้สมความปรารถนาตามเหตุตามปัจจัยแห่งการกระทำของตน ในการที่จะประสบความสำเร็จ ความทุกข์อย่าได้แผ่วพานมีแต่ความสุขเจริญได้ยิ่งขึ้นไปในปัจจุบัน คิดสิ่งใดขอให้สมความปรารถนา ทำอะไรก็ขอให้เกิดแต่ความเจริญเจริญทั้งทางโลกและเจริญทั้งทางธรรม มีใจที่เป็นสุขตลอดวันตลอดคืนแม้ความทุกข์ใดจะเกิดขึ้นก็ขอให้มาลายหายสิ้นในความทุกข์นั้นไปได้ดีขอให้มีแต่ความสุขมีสติสัมปชัญญะในการรอคอยทุกสิ่งทุกอย่างที่ตัวเองมุ่งมั่นปรารถนาด้วยกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมอันสุจริตของตัวเองขอให้เหตุปัจจัยที่กำลังเกิดขึ้นในปัจจุบันการช่วยเหลือทุกคนในปัจจุบันในอาสาสมัครทุกคนร่วมแรงร่วมใจไม่ว่าจะมาเองก็ตามหรือจะโอนเงินมาช่วยหรือจะส่งกำลังใจมาช่วย ในทุกๆที่ทุกๆคนก็ขอให้ทุกๆคนเนี่ยได้รับผลของการกระทำนี้ ตอบแทนกลับคืนไปอย่างยัดสันแน่นพูนล้นตอบแทนกลับคืนไปอย่าง มีความเจริญ อย่างที่เราอาจจะไม่เคยพบความสงบหรือความสุขในชีวิตมาก่อนใครที่มีความทุกข์ร้อนสิ่งใดในปัจจุบันก็ขอให้เหตุปัจจัยแห่งบุญกุศลนี้จะทำลายความทุกข์ร้อนนั้นออกไป ตามกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมอันสุจริตของตัวเอง ก็ขอให้พวกเราทุกคนมีความสุขเนาะอนุโมทนาทุกท่านทุกคนด้วยก็เดี๋ยวอาจารย์จะเดินทางกลับแล้วอนุโมทนาทุกคนนะสาธุสาธุสาธุอนุโมทนาทุกคนด้วยจ้ะ
รู้นะครับ โอเคครับมาม่าโอเคขอบคุณนะครับอาจารย์ขอบคุณมากครับ
โอเค อนุโมทนาด้วยนะอนุโมทนาสาธุสาธุอนุโมทนาด้วยจ้าสาธุสาธุ
สาธุนะครับสาธุนะครับสาธุนะครับ
ขอบคุณทุกคนได้อุตส่าห์เลี้ยงคนนะขอบคุณมากๆสาธุสาธุอนุโมทนา
มีลูกชิ้นแถมให้ด้วย ก็เพิ่มอีก ไข่มาม่า เพิ่มลูกชิ้น
กลางคืนเลี้ยงเยอะใช่ไหม
ยี่สิบสี่ชั่วโมงครับ
ยี่สิบสี่ชั่วโมงค่ะอาจารย์สี่ชั่วโมง
ยี่สิบสี่ชั่วโมง
เพราะมีจุดนี้จุดเดียวที่เลี้ยงยี่สิบสี่ครับ
เจ้าหน้าที่จะได้ออกมาทาน
เพราะเวลาคนมันเหนื่อยมันอยากกินอะไรแซ่บๆร้อนๆเนาะ
เราจะมีกาแฟมีโอวัลตินให้
เนี่ยเวลาจะเหนื่อยจะอยากกินแซ่บๆร้อนๆเหมือนกันตอนเนี้ย
เอาพอไหมคะอาจารย์
กล้วยไหมครับไม่ได้
น่าจะเราจะไลฟ์สดบนรถรอไม่ได้เพราะว่าเราไม่ได้ติดตั้งกระจกก็เดี๋ยวอาจารย์จะลงไลฟ์สด
ไม่ได้ครับ
ก็คิดว่าคงจะจบแต่เพียงเท่านี้เราจะถือออกไปก่อนไหม ลงไลฟ์ได้เลยอนุโมทนาทุกคนนะเจอกัน
ค่ะอาจารย์อนุโมทนาสาธุค่ะ
อนุโมทนาทุกคนนะขอบคุณมากๆเลยนะอุตส่าห์มาเป็นธุระให้
ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณมากๆเลยขอบคุณมากๆนะประสานงานให้ทุกอย่างเลย ขอบคุณจ้าสาธุ
โอ้ยขอบใจมากนะ